การปรับลดค่าไฟมันไม่ใช่บอกเราจะลดเท่านั้นเท่านี้เพราะมันจะมี ปัจจัยและมี คนที่เข้ามาเกี่ยวคนหมายว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
พีระพันธุ์จ่อปรับค่าไฟฟ้า 4.10 บาทต่อหน่วย เมื่อเวลา 11:20 น.วันที่ 8 ธันวาคม นายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กล่าวถึงมาตรการช่วยเหลือประชาชน ภายหลังคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.มีมติปรับขึ้นค่าไฟฟ้างวดมกราคมถึงเมษายน 2567 เป็น 4.68 บาทต่อหน่วย ว่ากกพ.ก็ทำหน้าที่ปกติของเขาไปแต่ทั้งหมดอยู่ที่รัฐบาลและกระทรวงพลังงาน ตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ เอาเป็นว่าค่าไฟฟ้าไม่ขึ้นไปสูงขนาดนั้น แต่ปัจจัยสำคัญคือค่าแก๊สในตลาดโลกตอนนี้ขึ้นสูง เนื่องจากเป็นช่วงหน้าหนาวทำให้มีความต้องการเพิ่มขึ้น จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ต้องมีการปรับราคา ซึ่งความจริงไม่มีใครอยากปรับ แต่ต้องพิจารณาดูว่าการปรับนั้นทุกคนต้องอยู่ได้ เราพยายามปรับให้น้อยที่สุดสำหรับกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มที่ใช้ไฟฟ้าน้อยที่ไม่เกิน 300 หน่วย ก็จะได้ราคาเดิม
นะครับ แต่ว่าปัจจัยสำคัญคือราคาแก๊สในตลาดโลกตอนนี้มันขึ้นสูง นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวก็ดีมานด์ก็ขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้เราต้องปรับ นะทางจริงๆก็ไม่มีใครอยากปรับหรอกแต่ว่า ทุกคนต้องอยู่ได้นะเราก็ต้องพยายามปรับให้น้อยที่สุด นะครับ แล้วก็ในส่วนของเขาเรียก ภาษาเขาเรียกกลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มที่ใช้ไฟ ไม่เกิน300หน่วยเนี่ยก็จะได้ราคาเดิม
เมื่อถามว่าได้มีการพูดคุยกับทางกกพ.แล้วหรือไม่ นายพีระพันธุ์กล่าวว่าได้มีการพูดคุยกันไว้ในเบื้องต้นแล้ว เมื่อถามต่อว่าจะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่อพิจารณาในวันที่ 12 ธันวาคมนี้หรือไม่ นายพีระพันธุ์กล่าวว่ายังตอบไม่ได้เพราะตนไม่อยากนำเข้าทีละเรื่อง แต่จะเข้าครม.ทีเดียวหลายเรื่องเลย และต้องเข้าครม.ก่อนครบกำหนดเวลา
ยังตอบไม่ได้เพราะว่าผมไม่อยากเข้าทีละเรื่อง นะอยากเข้าเป็นทีเดียวพร้อมไปเลยแต่ต้องยังไงก็ต้องก่อนครบกำหนด
และเมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีอยากให้ลดลงเหลือ 4.10 บาทต่อหน่วยเป็นไปได้หรือไม่ นายพีระพันธุ์กล่าวว่าก็มีความเป็นไปได้แต่การปรับลดราคาค่าไฟฟ้าไม่ใช่บอกว่าจะลดเท่านั้นเท่านี้ เพราะมีปัจจัยและมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนมาก ซึ่งการปรับลดค่าไฟไม่ได้อยู่ที่หน่วยงานเดียวหรือปัจจัยเดียว แต่อย่างน้อยเราได้พยายามวางเป้าหมายเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ซึ่งการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นอาจจะต้องไปปรับลดหรือปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง ก็จะพยายามทำให้ได้หรือให้ใกล้เคียงที่สุด
มันก็มีความเป็นไปได้แต่ว่ามันต้องการปรับลดค่าไฟมันไม่ใช่บอกเราจะลดเท่านั้นเท่านี้เพราะมันจะมี มีปัจจัยและมี คนที่เข้ามาเกี่ยวคนหมายว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ นะ การปรับลดค่าไฟมันไม่ใช่ว่าอยู่หน่วยงานเดียวหรือปัจจัยเดียว มันมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็วางเป้าพยายามให้ถึงเป้าที่วางไว้ นะครับแต่การจะไปถึงเป้านั้นเนี่ยมันจะต้องไป ปรับลดหรือว่าไปปรับเปลี่ยนหลายหลาย factor หลายปัจจัยนะครับต้องพยายามทำให้ได้แล้วก็หรือไม่ก็ใกล้เคียงที่สุด